วันนี้ครูเนยจะมาแอบวาดรูปเซอร์ไพรส์คนอังกฤษที่ร้านเบียร์เยอรมันค่ะ เกือบดราม่าดราม่ายังไงเดี๋ยวเล่านะคะ เห็นชุดประจำชาติเยอรมันที่พนักงานใส่ไหมคะ สวยสุดๆ คือฉันเห็นแล้วรู้เลยว่าจะต้องวาดอันนี้ให้ได้ งั้นมาเริ่มภารกิจกัน ขอเอามือปิดภาพบ่อยนิดนึงนะคะ พอดีนางเดินมาบ่อยๆ ตอนวาดไปก็คิดในใจว่า เอ้ย ที่ฉันวาดนี่มันดูฮาราจูกุไปไหมเนี่ย เสร็จแล้ว ในขณะที่เราเอาไปให้เขานั่นเอง
Is you hi. I oh sorry, drew this for you.
Sorry?
I drew this for you. That's it.
You did?
Yeah, <laughs> but if you don't want it to be on camera, it's fine.
No, it's okay. Sorry, no, it's just that I didn't know what you were filming me for.
<laughs> No, because your outfit and everything is so pretty.
<laughs> Oh, that's so sweet of you. Thank you. Are you sure?
Yes, of course.
ไม่ชอบอะไรแบบนี้หรือเปล่า แค่ว่าเคยมีลูกค้าน่ากลัวค่ะ เข้ามาในร้าน แล้วถ่ายหน้าทุกคนมาก่อน ก็เลยคิดว่าดิฉันเป็นหนึ่งในนั้น โอ้โหสุดท้ายนางก็ขอบคุณพร้อมกับขอกอดด้วยนะคะ น่ารักมาก ไม่รู้เพราะว่าชอบภาพหรือว่าปลอบใจดิฉันนะคะขวัญเอ่ยขวัญมา